อันนี้รู้ป่ะ ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ยก็คือมหาเจดีย์ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหประชาชนทุกคนร่วมกันทำบุญ
ครับ
สร้างมหาเจดีย์นี้กลางน้ำเนี่ยโอ้โหแบบต้องบอกเลยนะ
ครับ
เสกเหมือนเสกมา
นานไหมในการสร้าง
ไม่นานเร็วมากเลยเร็วมากเลยเพราะว่าทุกๆคนนะครับร่วมกันทำบุญแล้วก็สร้างมหาเจดีย์เพื่อหลวงปู่นั่นเองนะครับ
กี่ปีฮะ
โอ้ แป๊บเดียวอ่ะไม่เกิน3 ปีโอ้โห
โอ้ย
และยิ่งใหญ่มากข้างในเนี่ยมีทั้งหมด3ชั้นด้วย
ว้าวและข้างในต้องมีการตกแต่งอะไรต่างๆ
ตกแต่งภายในแล้วก็ยังมีถ้าเรามองขึ้นไปก็จะมีช้างนะครับแล้วก็มีปางพระนะครับต่างๆมากมายโอ้โหแล้วเรามองดูสิฮะว่ามหาเจดีย์เนี่ยเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของวัด
3 ปีเนี่ยฮะ อ่าฮะ อ๋อ
หรือมันเป็นหลักการของแบบ ทุกๆคนนะฮะที่มีความเชื่อว่าถ้ามีมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็เกิดจากแรงศรัทธาของประชาชนทั่วประเทศหลั่งไหลเข้ามานะครับในการที่จะบริจาคเงินนะครับสร้าง
ครับผม ครับผม
โอ้โหใหญ่ขนาดนี้แอนดี้
ดีว่าเข้าไปดูหน่อยไหม
ไปดูหน่อยดีกว่าปะ
เราไปชมกันนะครับว่าความเขาเรียกว่าความสามัคคีของพี่น้องชาวนครสวรรค์เนี่ยและใครที่เคารพศรัทธาหลวงปู่พัดเนี่ย ต้องไปดูกันหน่อย
นี่ต้องบอกว่า สะพานที่เรายืนตรงนี้เป็นสะพานข้ามน้ำเข้าสู่เจดีย์นั่นเองสังเกตได้คือตอนเราเข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะมีช้างนะครับต้อนรับเราทั้งสองตัวขวาและซ้ายนั่นเองดูแล้วมันจะรู้สึกว่ามันมีความยิ่งใหญ่
อืม ครับ อืม คือ
ของมหาเจดีย์นั่นเอง
ถูกต้องเลยรู้สึกได้เลยนะถึงพลังอ่ะ
ใช่
เออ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 
แต่ยังไม่จบเท่านี้นะแอนดี้เราข้ามเข้าไปเนี่ยเราสังเกตของมุมของแต่ละ
ครับ
มุมนะครับจะมี4ทิศก็จะมีพญานาคนะครับซึ่งต้องบอกว่าพ่นน้ำตลอดเวลาซึ่งสร้างความเขาเรียกว่าสร้างชีวิตชีวาให้กับมหาเจดีย์นั่นเอง
ครับ ฮ่า โอ
นะครับ เห็นไหมฮะดูแล้วมันรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวานะ
้ อันนี้จริงนะคือเข้ามาหนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดคือมันร่มรื่นมาก
ใช่ครับ
แล้วก็สีที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรทา อันนี้เขาเรียกเป็นมหาเจดีย์เลยใช่ไหมฮะ
มหาเจดีย์ใช่ครับมหาเจดีย์นะฮะซึ่งข้างบนนี้ต้องบอกว่า
โอ้โห สวยสดงดงามมาก
มีเจดีย์ทุกๆชั้นถ้าเราจะมองดีๆนะครับนะฮะตามเขาเรียกว่าตามหลักของการสร้างมหาเจดีย์นั่นเอง
อ่าฮะ ฮวงจุ้ยด้วยเหรอฮะ
ฮวงจุ้ยด้วยก็คือมันก็รวมๆอยู่ในนี้หมดเลยครับครับแอนดี้จะสังเกตนะครับในทุกๆชั้นเนี่ยก็จะซ่อนเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นในชั้นแรกเนี่ยก็จะมีเจดีย์แล้วก็มีเรื่องราวของการสร้างที่อย่างแบบลงตัว
อ่าไป คือพูดง่ายว่าทุกอย่างที่วางไว้เนี่ยคือเขาดูทั้งฮวงจุ้ย
ทุกๆอย่าง ใช่
ดูทิศทางอะไร สำคัญมาก
สำคัญมากเลยครับในชั้น3ก็จะมีช้างนะครับล้อมรอบมหาเจดีย์นั่นเอง
ตรงนี้ ครับ
นะครับแล้วจริงๆแล้วข้างในเนี่ยก็ยังมีพระพุทธรูปอีกหลายๆรูปนั่นเองอยากให้แอนดี้ไปดูกับพี่โยดีกว่า
อ่าอ่าอ่า ไปสักการะบูชากันดีกว่า
ไปดีกว่าปะ
ไปครับ
แอนดี้ลองสังเกตดีๆนะไม่ว่าแอนดี้จะเดินจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายเนี่ย
อืม
หลวงปู่เนี่ย จะมองเราตลอดเวลาด้วยสายตาที่ทรงเมตตาเรา
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ
เพราะมันเป็นภาพสามมิติ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตพี่นะ
ใช่ครับ นี่นะครับ
โอ้จริงด้วย
จริงไหม
เหมือนหลวงปู่กำลังมองเราแบบจะเดินไปไหนซ้ายขวาก็มองเราอยู่ตลอดเวลาเฮียแล้วชั้นสองนี่คืออะไรครับมี
ใช่ครับ ชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นห้องรับรองนะครับของหลวงพ่อนะครับที่เอาไว้นะครับ
อ๋อ
รับเสด็จ
ครับ
นะครับ ผู้ใหญ่ต่างๆนะครับที่มา
อืมอืม
หาหลวงพ่อนั่นเองซึ่งเป็นห้องที่จัดเตรียมไว้ด
สว้ยงามมาก
วยความสวยงามเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าแอนดี้
เออเข้าได้ใช่ไหมฮะ
เข้าได้ครับเข้าได้ครับ
อ่า
เป็นไงแอนดี้
โหย
คือจริงๆห้องนี้เขาปิดไม่ให้เข้านะครับแต่ว่าวันนี้เราขออนุญาตเข้ามาเพราะว่าอันนี้เป็นห้องที่เอาไว้
อ่า
รองรับหรือต้อนรับ ผู้ใหญ่ในพระสงฆ์
อ่า ครับ
หรื
แขกสำคัญ
อแขกสำคัญที่ในนี้นั่นเองนะครับ
อืม สวยงามมากเลยคือเหมือนอยู่ในปราสาทอะ
ใช่ครับ
โอ้ยสวยแล้วดูข้างบนสิรายละเอียดทุกเม็ดเลยนะ
ใช่ ทำได้ลงตัวมากครับทำได้ลงตัวมากเลยนะครับ
สุดยอดเลย และที่สำคัญคืออย่างที่พี่โยบอกไปว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเกิดจากบารมีของท่าน
บารมีของท่าน
และบวกกับพี่น้อง
ประชาชนชาวไทยทุกคนที่ศรัทธาหลวงปู่
ไม่ใช่แค่นครสวรรค์อย่างเดียวนะ
ทุกจังหวัด
เราพูดถึง
ทุกจังหวัด
ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยเลย
ถูกต้องครับวัดนี้นั่นเอง
เลิศมากเลยโอเคไป
ครับ เป็นไงแอนดี้เย็นสบายแล้วก็รู้สึกไงแบบโอ้โหมันรู้สึกถึงความร่มเย็นของเจดีย์นั่นเอง
นี่ ขึ้นมานี่ก็ได้แบบว่าเหมือนไปอีกโลกโลกหนึ่งเลยนะเหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับและที่สำคัญเลยนะครับการที่ต้องบอกว่าการสร้างภายในนะครับให้ดูมีความเรียกว่ามีความอลังการมีความที่ต้องบอกว่าเป็นความสิริมงคลดีกว่า
ครับ
เพราะเขามีความเชื่อว่าการที่ บุผนังด้วยสีทองนะครับและเป็นฉากเกี่ยวกับเรื่องของ ความเป็น ไทยความเป็นไทยผสมผสานเข้าไป
อ่า อ่ะฮะ
นะครับจะสังเกตว่าพอเราได้ผ่านเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราได้มีผ่านอะไรที่เป็นสิริมงคลพวกทองพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เหมือนกับ
นะฮะ
กลับไปย้อนอดีตของความเป็นไทย
ใช่ ใช่ครับ
ยิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบนชั้น3แล้วยิ่งทำให้รู้สึกว่า
ครับ
สถานที่อย่างนี้ใหญ่มากใหญ่กว่าที่คิดอีก
ใช่และวิวดีมากเลยถ้ามาอยู่ตรงนี้นะครับและมองด้วย
โอ้โห
สายตาเราเนี่ยสามารถมองเห็นได้บริเวณทั้งวัดเลยด้วยแอนดี้
ครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นโบสถ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นโบสถ์ครับ
นี่เห็น landscape ของความเป็นแบบ ทุ่งนาที่สวยงามแถวนี้สุดยอดเลยนะ
แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะแอนดี้
ครับ
ผมชอบคือ มีช้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอยู่ล้อมรอบของมหาเจดีย์นี้นั่นเองซึ่งต้องบอกได้เลยถึงเหมือนกับ
ครับ
ช้างเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยพระมหากษัตริย์ก็ใช้ในการที่จะ
ออกรบสู้รบอะไรต่างๆ
ทรง ไม่ว่าจะทรงเข้าป่าไปเขาก็จะใช้ช้างและที่สำคัญช้างก็เหมือน brand ambassador นะภาษา
ของประเทศไทย
ใช่ครับ อันนี้ก็หมายถึงว่าการมีช้างล้อมรอบมหาเจดีย์เนี่ยนั่นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับความยิ่งใหญ่นะครับ
ถูกต้องเลย
และอีกหลาย ๆ เรื่องซึ่งต้องบอกว่า มันดูแล้วมันมีความแข็งแรงเข้มขังที่ทุกคนได้สามารถเข้ามาในเนี้ยแล้วรู้สึกแบบ เราได้พลังกลับไป
กลับไปด้วย
กลับไปด้วยนั่นเอง
มาชาร์จ energy ตัวเองนั่นเอง
ใช่ครับผม
โอ้โหวันนี้เราถือว่าเป็นโอกาสดีนะฮะที่ใครที่ดูอยู่ในตอนนี้เนี่ยคลิปนี้ผมว่าทุกคนได้บุญกันหมดเลยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีโอกาสติดตามชมนะฮะคลิปหลายๆคลิปเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ไลฟ์สไตล์ของพี่โยและตัวผมเองเนี่ยว่าจะพาคุณไปที่ไหนกันบ้างแต่อย่าลืมครับถ้ามีโอกาสต้องมาที่ไหนครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าอย่าลืมนะฮะนครสวรรค์วัดห้วยด้วนนะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนั่นเองนะครับใครมีโอกาสนะครับที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนเข้ามาไหว้ที่วัดนี้ได้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าได้พลังกลับไปจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม